ธนาคาร ซีไอเอ็มบี ไทยนะครับ ออกแคมเปญเงินฝากประจำ Fixed D ระยะเวลาการฝาก แปด เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ผลตอบแทนดียืดหยุ่นต้อง Fixed D เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จุดเด่นของตัวแคมเปญนี้นะครับ เก็บเงินง่ายในแบบที่คุณเลือกได้ ออมที่สะดวกสบายนะครับ ทุกที่ทุกเวลา ยืดหยุ่นสูง เลือกดอกเบี้ยที่เหมาะสมกับการออมของคุณ สามารถเลือกรับอัตราดอกเบี้ยรายเดือนหรือ รับเมื่อครบกำหนดเพื่อบริหารจัดการเงินนะครับ อัตราดอกเบี้ย แคมเปญพิเศษ แปด เดือน อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ Fixed D ซีไอเอ็มบี ไทย แผนปกติมีผลตั้งแต่ หนึ่ง กันยายน สองห้าหกแปด เป็นต้นไป หรือเป็นไปตามประกาศของธนาคาร Fixed D นะครับ แคมเปญพิเศษระยะเวลาฝากตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สามสิบ กันยายน สองห้าหกแปด นะครับ ดูข้อมูลล่าสุดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีไอเอ็มบีไทย ดอท คอม เลือก เมนูอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก รายละเอียดเงื่อนไขการเปิดบัญชีนะครับ หนึ่ง ลูกค้าเปิดบัญชีต้องอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่เปิดบัญชี สอง เงินฝากประจำ Fixed D ซีไอเอ็มบี ไทยนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยที่มีบัตรประจำตัวประชาชนประเภทบัญชีเดี่ยวเท่านั้น สาม เปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท สี่ เงื่อนไขการรับดอกเบี้ยสามารถเลือกรับดอกเบี้ยรายเดือน หรือดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากได้ ห้า เป็นบัญชีเงินฝาก ประจำนะครับที่ท่านไม่มีสมุดคู่ฝาก โดยธนาคารจะจัดส่ง e-statement ให้กับลูกค้าทุกวันที่หนึ่งของเดือนตามอีเมลที่ลูกค้าแจ้งไว้กับธนาคาร หก นะครับ ต้องมี ต้องมีการเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์หรือบัญชีกระแสรายวัน ซึ่งสำหรับใช้โอนอัตราดอกเบี้ยนะครับ เจ็ด ระยะเวลาการฝากประจำตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไปเท่านั้น จึงสามารถรับดอกเบี้ยแบบรายเดือน ด้วยอัตราดอกเบี้ยตามประเภทของเงินฝากนะครับ สำหรับเงินฝากประจำที่ท่านไม่มีสมุดคู่ฝาก แปด กรณีรับดอกเบี้ยรายเดือน หากปรากฏว่าดอกเบี้ยที่ผู้ฝากรับไปก่อนหน้า มีจำนวนเกินกว่าดอกเบี้ยที่ผู้ฝากพึงได้รับ ตามระยะเวลาที่ฝากไว้จริง ธนาคารจะมีการหักเงินต้นเพื่อชดเชย ใช้ดอกเบี้ยส่วนที่จ่ายเกินไปแล้ว ออกจากยอดเงินฝากก่อนจ่ายคืนผู้ฝาก และธนาคารขอสงวนสิทธิ์ไม่จ่ายคืนภาษีจากดอกเบี้ยที่ถูกหักณที่จ่ายที่นำส่งกรมสรรพากรไปแล้ว ผู้ฝากจะต้องติดต่อขอคืนภาษีที่ถูกหักณที่จ่ายด้วยตนเอง เก้า ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมเปิดบัญชีเงินฝาก เปิดแผนเงินฝาก หรือถอนปิดแผนเงินฝาก ผ่าน แอปพลิเคชัน ซีไอเอ็มบี ไทยเท่านั้น สิบ ลูกค้าต้องมีอีเมลและสมัครใช้บริการแอปพลิเคชัน ซีไอเอ็มบี ไทย เพื่อใช้ทำธุรกรรมทางการเงิน สิบเอ็ด ลูกค้าสามารถเปิดบัญชีเงินฝากประจำดิจิทัล Fixed D ซีไอเอ็มบี ไทย ได้สูงสุดคนละ สาม บัญชีเท่านั้น และในแต่ละบัญชีสามารถฝากเปิดแผนเงินฝากได้ไม่จำกัด นะครับ เปิดได้สูงสุด สาม บัญชีเท่านั้น และแต่ละบัญชีสามารถฝากเปิดแผนได้ไม่จำกัดนั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ซีไอเอ็มบี ไทยมาณที่นี้ด้วย สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หก สอง หก เจ็ด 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 นั่นเองนะครับ
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมาก สอง นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ